ดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่น้องทั้งหลาย <laughs> เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแห้งบ่
โอ้โดน
พี่น้องทั้งหลาย
โดนแล้วบ่ได้มาสัมภาษณ์แม่หมุนเนาะ
เออปีนี้เฒ่าหลายไม่เงี้ยหมุนกับเฒ่าหลาย
โอ้ย สวยคือเก่าอยู่แม่ยายมนบ
ปีนี้
อืม่
เฒ่า
แต่ว่ามานอนหน้าล่ะพี่น้องมาปลูกผักเขาขึ้นเล่ากับปลูกผักปลูกงากิน
เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
เศรษฐกิจพ่อเพียง
แม่นบ่แล้ว
พ่อได้อยู่ได้กินน้ำลูกน้ำเต้าน้ำเจ้าของน้ำ
สิ เออมันพอเพียงว่ารถไถก็มีตุกๆก็มีรถเก๋งก็มีรถใหญ่ก็มี
มีเบิดซุอย่างตั่ว
คือมีซื้อเบิดทุกอย่างแล้วมันพอเพียงว่า
ยังยังยัง ตายังว่าสิเอารถเกี่ยวเขาวอยู่
เออลูกมันสิได้เอาย่อรถเจ้าเขาอยู่พุ่นน่ะ
แหม รถเกี่ยวผู้ใดสิขับให้พ่อใหญ่
อืม
เออ
ยมบ่
ไอ้บักรวยแล้วครับ
เลาขับบ่
เฮ้ยเขาบ่เป็นดอก
มันว่าครับแตะพี่แตะน้องว่า
บ่ครับ
อืม
เอาเป็นจังใดพี่น้อง ผู้ใดรวยน้ำหมอรวยแน่น้ำเกศถุยแน่บางหันน่ะ
ครับผม
ให้กินเหล้าแดงน้ำแข็งลู่น้ำเนเด้อถือเกเงียบไหลาย
เออแล้วนี่ก็ว่าตามในทางแม่หมุนให้เนาะว่าเพิ่นฝันตัวใดเนาะ
ค่ะ
เออได้ยินว่าเพิ่นฝันคักสองมื้อสองคืนฝันได้ก็ลองถามเพิ่นเบิ่งเอาป้าฝันได้ครับงวดเนี่ย
โอ้ยมือขึ้นวันศีลนั่นล่ะป้าฝันขึ้นก้อนกับฝันเห็นพระขึ้นวันศีลกับฝันเห็นพระ พระมาสามองค์ย่างน้ำกลนกันมามาหอด มาหอดหน้าแม่ป้าผัดแว่องค์หนึ่งแว่มากก็คือจังหิวเข่าวหลายๆมาปั้นกินเข่าวอยู่ในกองเฮ้าแม่พระแม่
อืม
ปั้นกินแล้วเหลือคำหนึ่งซ้ำซ้ำบักกอกนี่แหละอยู่ในคำเข่าวเพิ่นมีซีนแห้งตอนหนึ่งเพิ่นเลยเอาเข่าวไว้ในกองให้เอ้าอันฉันอิ่มแล้วบ่ค่ะน้อยว่าซั่นย่างเลยเด้อฮะนี่พระผู้นั้นก็เลยก็เลยอัดกองเข่าวไว้คำเข่าวนั่นก็อยู่ในกองอยู่คือเก่า
อืม
ก็เลยว่ามันสิเป็นอีหยังมันคือมันฝันอยากใส่บาตรซื่อๆนั่นเด้อนั่น
โอ
ตื่น้ขึ้นเลยมาล่อพระ
ซีนบ่ซีนแห้งบ่ป้า
อืม
ซีนมันเป็น
สิ้นแหง
ซีนว่าหยังก็ซีนซี่บ่เนื้อหนึงจังซี่บ่
เนื้อเนื้อเป็นหนึ่งเนื้อ
ที่นี่พระผู้
ภาษาลาวก็ว่าซี้นแห้ง
พระเพิ่นอยู่อันวัดป่าบ้านประกุงนี่แหละจ้ะเพิ่นเคยเข้ามานี่ก็เลยฝันเกี่ยวเพิ่นนั่นแหละจากใส่บาตรเพิ่นก็
อืม
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นปล่อยเลขจักหน่อยอยู่ด้วยล่ะว่าสี่เก้าหรือเก้าสี่นี่ล่ะก็เลยมื้ออื่นนั่งสิถามเอาน้ำเพิ่นอีก
อืม เออ
<laughs> พี่น้องว่าจั่งใดอยากให้พี่น้องถือกอยู่สุผู้สุคนล่ะก็
แต่ว่า ฝันเห็นพระสองมื้อเลยแต่ป้า
เออฝันเห็นพระสองมือ
โอ้ยพระนี่ตีเท่าใดล่ะฮะ
บ่ติ
จัก
เออข่อยตีว่า
พระก็ฝันว่ากันฝันเห็นพระก็อยู่ดีมีแห้งตัวเพิ่นว่า
ข่อยตีว่าข่อยตี
สิมีโชคมีลาภก็สิมีน้ำลูกน้ำหลานนี่ตัวหมู่ฝันคิว
ข่อยตีศีลพระแล้วแล้ว227นั่นแหละพระศีล227ข้อแล้วอืม
แต่ว่าเพิ่นมากินข้าวนำเฮาเด้เพิ่นปั้นไว้น่ะ
บ้านเลขที่เจ้าเท่าใดบ้านที่วัดเฮียนเนี่ย
สองสองเจ็ด
เอาอยู่ท่านหน้าบ่ท่านมีบ้านเลขที่อยู่
บ่มีอันใดมีไฟเหรอ
อยู่เฮียนมีแต่
เอาเว้า มีหมอพะยังล่ะแม่เขาสิว่ามีบ้านเลขที่ มีแล้ว
นี่แล้วจักตัวใดแล้วเพิ่นยังยอมเอาไหม
เลยเดี๋ยวถามลุงกัน
บ่รู้จัก
แล้วเบรกกัน อืม
ก็ถูกแล้วล่ะนะ
เอาให้ผมตีฝันเห็นพระสองคืนผมก็ตีเกี่ยวกับพระแล้วพระก็ศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อแล้ว
227 อือ เข้ากับบ้าน อั่น เลขที่ติบัด
สองสองเจ็ดบาทนี่พระไม่กินข้าวอยู่บ้านวะ
ค่ะ
บ้านเลขที่ก็หนึ่งสองเจ็ดตรงกันเป๊ะเลย
ตรงกันเป๊ะ
เออต่างตัวหนึ่งกับสองเนาะ
ค่ะ
หมู่หาเด้อนะครับเจ็ดหากอะไรเด้อเนี่ยพระอย่างนี้คือแม่หมุนว่าพระสามวง
ก็เลยเฮ็ดให้ 83
ก็เลยแปดสามอืม
ฝันวางซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
ก็ลองมาเด้อนะครับสำหรับความฝันแม่หมุน
เดี๋ยว แล้ว
อืม
มีโชคมาเออถือกอยู่ดอกวางสามเดือน
อืม
<laughs> ถือกพันถือกยี่สิบบาท
เด้อ
พันสี่ลูกลูกโทรมาบอกนี่ก็เลย
เด้ออ๋อก็เริ่มมีโชคกันเนาะ
เลยไปออกตกกลับ
ถ้าก็เริ่มปีใหม่ก็เริ่มมีโชคเด้อ
อืม
อืมถือว่าแม่หมุนก็ฝันดีดอกฝันเห็นพานเจ้าสองขึ้น
เบิ่ง เพิ่นก็ว่ามันสิอยู่ดีสำบายนั่นล่ะอะฝันแล้วอีเล็กก็ส่งเงินมานี่รวย
เด้อ
อีเล็กส่งมาเงินมาหมื่นสี่
อืม
กูเลยว่า <laughs> เอ้ากูฝันดีบัดใดเขาลูกก็ส่งเงินมาให้
อืมฝันดูๆแล้วซั่น
มันฝันเป็นตาฝันอยู่ว่าติ
เออ
ฝันบ่ฝันเขาก็ส่งนะว่าแต่อันนั้นมา
ครบเดือนมัน เอามาเลยตีซอยได้อละพาเขาเฮียนสองมือฝันเจ้าก็ต้องพาหรือตีสองสองเกียรเพราะว่าพระศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนาะ
อืม
ส่วนแม่หมูนี่พาเขามากินเขาวได้บ้าน
เออฝัน
มารอคำเขาก็ศีลไว้ตอนหนึ่ง
เออ
มาเลยตีเลขบ้านมาหนึ่งสองเจ็ด
ใส่กล่องข้าวไว้อย่างดีพู้นล่ะรวย
เออตรงก็เลขบ้านเลยเนาะ
ค่ะ
อืม
หนึ่งสองเจ็ดหมู่หาเนาะแต่ว่าภาษาวงเลยตีแปดสามเนาะนะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้แหละสำหรับความฝันของแม่หมูลองมาเด้อพี่น้องหามักน้ำเนาะ
ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวพี่น้องตีนตีเขากับศีลว่าไหนก็ลองเบิ่ง
ค่ะ
ข้าวปั้นหนึ่งเพิ่นกินแล้วมันยังปั้นหนึ่งเพิ่นเลยใส่กล่องข้าวไว้ให้เรา
อืม
เราเลยปิดกล่องข้าวไว้
เขาเก่าเด้ศีลหนึ่งเด้
ข้าว
บ่เก่าหนึ่งกันเด้
ชิ้นตอนหนึ่งนั่นล่ะชิ้นแห้ง
อืมก็สิหลายตัวเนาะเอา
จั่งซั้นเอาเบิดเออ
ค่ะ
เอานี่เราเอาคักๆเนี่ยเลข
เอาพี่น้องซื้อเบิ่งปีใหม่สิมานี่เด้อให้สุขีโดยดังเด้อผู้ใดก็ได้
เลขบ้านก็
จุดเทียนดัง
ให้จิตตังกายยังให้สมหวังสู่ด้านอย่าพานพ้อสิ่งบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาจักก่อนล่ำนะ
มีเงินไหลนองและมีทองไหลมาเต็มเขา
ลำจักกลอนน่ะ เนาะ ลำจักกลอนให้ FC ฟัง
ในกระเป๋าให้ล้น
บอกเลขลำพร้อมของสิเออ
เมื่อปีนี้เที่ยวหนึงให้แม่หมุนล่ำเรียงกันก็ขอหน่อยเนาะ
ของเขาน้อย
เนาะแม่นอยู่
แม่หลว
ควายลูกติ
จะมาผู้ใดมาห้องมาให้มาล่ำหยังอยู่นี่ซั่น
เขาเจ้ามักนะ
ไปว่าบ่ล่ำบุญขอสากกันนะอืมวัดนี้สิ
ปีใหม่มาฮอดแล้วคำหมดแก้วบ้านเฮาให้มีแต่ความสุข ทุกข์อย่ามีมาพานให้ลูกหลานปากง่ายเว้าง่ายอย่ากินอาหารเม็ดสุผู้สุคนก็ให้อยู่ดีมีแรงมีแต่ความสุขกายสุขใจมีเงินใช้หลายๆมีเงินไหลนองมีทองไหลมาสู่กระเป๋าให้มันเต็มหูดสิบบ่ได้พู้นเด้อพี่น้องเด้อปีสิมานี่
โอ้ยไผ
โอ้
สาธุ
เอาป้า
สมความปา
อันขึ้นแรกเจ้าบ่ฟังดีๆนะขึ้นแรกเจ้าฝันเห็นพระมาหยังก่อนที่แรก
ฝันเห็นพระ
ขึ้นแรกเด้อ
พื้นแรกฝันเห็นอาจารย์มิตร
อืม
อาจารย์มิตรผู้เคยอยู่นำกันอยู่วัดป่าพู้นล่ะเพิ่นสิกเพิ่นสิกแล้วเพิ่นพาหมู่มาหมู่มาตอนนั้นป้าเพิ่นบ่สนใจคือคืนวันศีลดอกเพิ่นเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ผ่านไปสาธุแล้วเพิ่นก็ผ่านเมื่อคืนวันศีลมาก็ฝันว่า
เออเออ อืม เออ
เพิ่นมาสี่องค์ที่แรกองค์ที่สี่นี่ย่างนำก้นหมู่แต่ว่าแวะมาเฮียนเฮา
กินข้าว
มากินข้าวอยู่ในกองเหรอเอ้าคือสิส่งอยากหลายแท้ล่ะกินแล้วบัดกินคำหนึ่งคำหนึ่งเพิ่นเอาขึ้นไว้กองข้าวหัดมีเสี้ยนอยู่ในหั่นเสี้ยนแห้งอยู่ในคำข้าวก็เลยอัดไว้ตื่นขึ้นมามันรอบพระองค์อยู่วัดป่านั่นล่ะพ่อก็บ่ได้ใส่บาตรมื้อวันศีล
ในฝันนี่คือว่าเป็นเพิ่นบ่
คิดว่ามันเพิ่นอยู่เพราะว่ามันมันก็บ่คุ้น
เจ้
หัวแต่รู้จักเพิ่นเนาะ
ห่วยเพิ่นก็ให้เลขว่า49ตัวเดียวเด้อ
เออ มันก็ให้เลข
เอาฝากไว้นำแนวซั่นน้องพอเราก็ฝากเลขไว้ตัวหนึ่ง
ก็เลยใส่บาตรให้เลามื้อเช้าบ่ได้ใส่มื้อ
เอาว่ามันสิหลายตัวบ่
เอาสิเอาตัวใดใส่
วันศีล
49แล้ว
อือเราคือเท่าเนี่ย
เจ้
ที่เก้านั่นแหล้วได้ใส่บาตรให้เพิ่นอยู่
เอาบ่
เพิ่นปล่อย49เด้ออาจารย์เอาพี่น้องมันสิหลายบ่ได้ฟังในคลิปนี้
เออ
ก็เชื่อโลดเนาะบ่ได้มักเนาะ
ก็สรุปเอาเนาะมักก็ซื้อบ่มักก็สิเฮ็ดจั่งใด
อ่าตามนี้เด้อพี่น้องน้องสิหลายตัว เอาแต่ว่าบ่เลยตีว่าพระสองมือก็เลยตี227เด้อนะครับสินพระส่วนบ้านเลขที่ที่เพิ่นเข้ามากินข้าวนำก็คือบ้านเลขที่127หมู่5เด้อนะครับ ที่แรกเพิ่นว่าพระสามองค์เลยตีเป็นสามพระสามเขาเฮียนหนึ่งเนาะ
เออ เขามาเฮียนผู้หนึ่ง
เอาก็ประมาณนี้เด้อนะครับ
กินข้าวแล้วบัดคำหนึ่งเพิ่นเหลือไว้ใส่กล่องเฮาบัดย่างไป คิดเบิ่งพี่น้องมันสิแม่นอิหยังหรือว่าผู้ฝันนี่สิอยู่ดีสำบาย
อืม
ผู้ฟังก็สิมีโชคมีลาภนำหมอรวยนำหมอตุ๋ยนี่ล่ะ
เออคือมันสิไปอยู่หม้องคำเข้าก็บ่รู้เนาะตีเอา
ซื้อเอา
เดี๋ยวว่า
อืม
เนาะ
เดี๋ยวคอเด้อเตียวเด้อพี่น้องเนาะ
เออปริศนาหม้องคำเข้า
อืม
อั่นใส่กล่องกับเนื้อแห้งซี้นแห้ง
อืม เพิ่นผัดกินบ่เบิดแหมเพิ่นกินคำเดียวแล้วเพิ่นก็คำหนึ่งเพิ่นเอาใส่กล่องให้เฮาแหมอั่นเฮาว่าเอ้าอยู่ในคำข้าวมันมีชิ้นแห้งหลวงพ่อคือกินบ่เบิดวะ
เอาถิ้มลงติ ศูนย์หนึ่งก็คืออยู่เดะ
อืม
คำเข้าคำหนึ่งถิ้มลงเนาะเนื้อแห้ง
เฮาก็วางไว้แล้วก็ย่างไปแหละ
ซี้นตอนหนึ่ง
ของเป็นเก่าอยู่
อือเก้าศูนย์หนึ่ง
อืม
เอาซื้อเอา
อือฮึ
คือเอาฟังเบิ่งพี่น้อง
เตียวแล้วพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับแม่หมูนะครับ
ค่ะ
จ้า
ที่โชค
ค่ะ
หวัดดี
กันครับ
สวัสดีค่ะค่ะสวัสดี
ค่ะมีโชคมีลาภเด้อจ้าเด้อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ